สวัสดีทุกคน วันนี้ Eat Travel Alone พามาเที่ยวจังหวัดน่านนะทุกคนนะ มาในสถานที่ที่คนเขานิยมกันมา นั่นก็คือ หมู่บ้านสะปัน นะครับอำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน วันนี้ผมมาพักอยู่ที่นี่นะทุกคนนะนี่ สายหมอกบอกรักบ้านสะปัน ก็เป็นมุมมุมที่แบบพักแล้วมองเห็นวิวบ้านสะปันเนี่ยชัดมาก แล้วเดี๋ยวผมจะไปเก็บภาพสวยๆให้ทุกคนได้ดูนะครับว่า บรรยากาศของบ้านสะปันเนี่ยสวยงามแค่ไหน นะตอนนี้บรรยากาศประมาณหกโมงครึ่งแต่บรรยากาศฟินมาก สุดๆสวยจริงๆ ชอบไหมพี่ชอบไหมสะปันชอบไหม
โอเคนะครับ
นี่บรรยากาศประมาณหกโมงหกโมงครึ่ง
โอเคเลยครับผม
คือในห้องเนี่ยไม่มีแอร์ใช่ไหมแต่บรรยากาศโอ้โหแบบสุดแล้วก็มีเป็นอ่างน้ำแบบอาบได้แบบได้ฟินมาก
แต่ใช้ได้นะครับ
นะเดี๋ยวจะไปเก็บภาพของหมู่บ้านสะปันแห่งนี้ให้ทุกคนได้ชมกันว่าสวยงามแค่ไหนอย่าลืมไปดูกัน ตรงนี้จะเป็นแหล่งโอโซนชั้นดีที่สปันเลยนะทุกคนก็คือใครมาก็จะต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ นี่เลย บนสะพานนี่ครับแหล่งโอโซนชั้นดีต้องที่สะปัน จะมีลำธารอยู่ข้างล่างกำลังไหลเลยทุกคน หมอกสวยมากที่นี่ส่วนมากห้องพักไม่ค่อยมีแอร์นะที่ผมพักเนี่ยก็ไม่มีแอร์อ่ะเดี๋ยวขับมอไซค์กันต่อดีกว่า นี่มอไซค์ที่ผมเช่า ค่าเช่ามอเตอร์ไซค์ที่นี่คิดวันละสามร้อยห้าสิบบาทไปไปจุดอื่นต่อ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะทุกคนนะที่ ผมถ่ายจากหน้า สะปันล้านนานะทุกคนนะ ก็คือตรงข้ามสะปันล้านนานี่คืออีกมุมหนึ่งแต่ว่าตรงนี้มันจะมีทีเด็ดตรงที่ใครที่มาสปันแล้วเนี่ยจะต้องคิดถึงมุมนี้นะครับนี่ครับผมกำลังจะพาไปดู มุมยอดนิยมของสปัน ตอนนี้ถึงทางเข้าวัดสปันแล้วทุกคนมีป้ายเข้าวัดสปัน นี่ สวยงามมากถนนเข้าข้างล่างยังน่ากลัวเลย ตอนนี้ผมมาถึงวัดบ้านสปันแล้วนะทุกคนนะ มุมโคตรเด็ดเลยสวยมากสวยมาก ไปเดี๋ยวไปดูไปดูบรรยากาศรอบๆวัดแล้วก็ไปชมวัดกันดีกว่านี่คือมุมมุมของหน้าวัดสปันนะทุกคนนะเขาบอกว่าเป็นพื้นที่สำหรับถ่ายภาพเท่านั้นก็คือไม่ให้กางเต็นท์นะก็คือเนี่ยมุม มุมอย่างจำเลยอ่ะโอ้โหสวยมาก ข้างล่างก็จะเป็นร้านกาแฟนะทุกคนนะ ชื่อร้านกาแฟหยุดเวลาคาเฟ่นะ ก็คือมุมดีมากนี่คือตรงมุมพิกัดตรงร้านกาแฟหยุดเวลานะทุกคนนะ มุมนี้เนี่ยจะมองเห็นเป็นลักษณะหุบเขาของหมู่บ้านสปัน ก็ตรงกลางก็จะเป็นทุ่งนา นี่ครับวัดสปัน หอระฆังสปันทุกคน ดูสิบรรยากาศนี่คือกลองนะ นี่ นี่ตีระฆังเสร็จปุ๊บมองทุ่งนาด้าน โอ้โห วิว ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะทุกคนนะที่ทุกคนมาบ้านสปันแล้วเนี่ยก็จะมาถ่ายรูปมาเซลฟี่กันเยอะมากก็คือสะพานก็คือคนละสะพานกับที่ผมถ่ายเมื่อสักครู่นะสะพานคนละอันกันสะพานร่วมใจสามัคคีนะครับ เพิ่งสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ ก็คือคนละสะพานเมื่อกี้นะครับตรงนี้นะมันเป็นแม่น้ำคล้ายๆแม่น้ำสามสายกลางหมู่บ้านนะครับอ่าเนี่ยฝั่งนี้มันก็เป็นแม่น้ำสองสายนี่หนึ่งสายนี่หนึ่งสายแล้วก็ไหลลงมาตามเนี่ยครับเนี่ยไหลไหลมาทางนี้ก็คือมาจากนู่นอีกหนึ่งสายมาจากนี่อีกหนึ่งสายนะครับแล้วก็ไหลไปทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสะพานไม้โบราณนะครับคือก่อนที่จะมีสะพานปูนเนี่ยครับสองสองที่ของหมู่บ้านเนี่ยมันจะมีสะพานไม้โบราณอยู่ตรงนู้นนะทุกคนนะเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูไปเดี๋ยวไปพร้อมๆกันเดี๋ยวผมขับมอเตอร์ไซค์ไปตอนนี้ผมขับรถมอเตอร์ไซค์มาถึงสะพานโบราณของหมู่บ้านสะปันแล้วนะทุกคนนะ ก็อยู่ไม่ไกลจากสะพานร่วมใจอะไรเมื่อสักครู่เนี่ยฮะประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรเองไม่ไกลนะเดินมาก็ได้ไม่ไกลไม่ไกล นี่ฮะสะพานโบราณหมู่บ้านนี่ครับดูครับดูครับนี่เดินไปพร้อมๆกันเลยนะทุกคนนะ เขาบอกว่าสะพานเนี้ยก็คือเป็นสะพานเก่าแก่ที่ชาวบ้านเนี่ยเขาใช้กันนะเนี่ยฮะเป็นสะพานไม้ทุกคน ทุกคนมากินอาหารเช้ากัน เช้านี้จะมี มีสลัดใช่ไหมอันเนี้ยเรียกสลัดปะมันมันนิดเดียว
ใช่สลัด
อันนี้ข้าวต้มปะข้าวต้มอะไร เห็ดหอม
ข้าวต้มเห็ดหอม มีหมูนิดหน่อย
โอ้ย นี่น่ากินกว่าเนาะ นี่คืออาหารเช้าที่สปันนะทุกคนนะเนี่ยดูทุกคนดูทุกคนสวยมากเดี๋ยวขอชิมหน่อยนะอะไรวะ ข้าวเหนียวมะม่วง โอ้ อือหือ เดี๋ยวกินเสร็จเราไป ไปเที่ยวไปดูร้านอาหารกันนะทุกคนนะว่าที่นี่มีร้านอาหารอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ขอกินก่อนนะโอเค ตอนนี้มาเที่ยว บ่อเกลือนะทุกคนนะเป็นบ่อเกลือโบราณ เป็นแบบเกลือของฝากเกลือสินเธาว์เกลือไอโอดีนไม่ผสมไอโอดีนเกลือสินเธาว์ภูเขาเกลือแช่เท้าอะไรประมาณนี้ครับเพียบเลย นี่เป็นบ่อเกลือโบราณเขาบอกว่าผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องห้ามขึ้นเหยียบปากบ่อ นี่เกลือ บ่อเกลือโบราณ โอ้ โอ้ลึกลึกลึก
เกลือใส่โอ่งไว้ก่อน
คราบเกลือเพียบเลยเนี่ย โอ้สุดยอด อันนี้เป็นดอกเกลืออันนี้เป็นเกลือละเอียดเลย ผมย้ำอีกทีนึงอันนี้กี่ชั่วโมงนะครับพี่
ห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมงอันนั้นยี่สิบสี่ โอ้
อย่างต่ำยี่สิบสี่ชั่วโมง
แสดงว่าตัวนั้นน่าจะแพงกว่า
แพงกว่าครับสิบห้าเท่าของตัวนี้
เหรอ สิบห้าเท่าของตัวนี้ โอ้โห
นั่นกิโลสามร้อยอันนี้กิโลยี่สิบ
อืมโอเคตรงนี้น่าจะขายง่ายกว่าแต่เพียงแต่ว่าตัวนั้นมันแพง
แต่ตอนนั้นมันแพงคือกรรมวิธีหนึ่งคือ
อ่า
วิธีมันยุ่งยากกว่า
อ่า อันนั้นซื้อไปส่วนมากเขาบริโภคหรือทำอะไร
ก็ถ้าเป็นดอกสวยๆก็ใช้บริโภคครับ
อืม
ถ้าเป็นเศษที่มันแตกๆพวกผมก็จะเอาไปแปรรูปอีกที
อ๋อครับ
เราไม่ได้ทิ้งครับเราก็ใช้
อืม พอหมดปุ๊บก็ไปตักใส่โอ่งแล้วโอ่งก็ไหลมาที่นี่
ครับ
อ๋อโอเค ตรงบ่อเกลือโบราณเนี่ยทุกคนก่อนที่จะถึงสปันเนี่ยก็จะผ่านบ่อเกลือก่อนนะประมาณสิบกิโลอยู่ด้านซ้ายมือก่อนถึงสปันนะทุกคนนะ ฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปที่หมู่บ้านสะปันเนี่ยก็แวะเที่ยวบ่อเกลือก่อนก็ได้ นี่นะฮะประวัติบ่อเกลือสินเธาว์อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับ ส่วนด้านหลังบ่อเกลือเนี่ยทุกคนก็จะเป็น สถานที่ให้อาหารปลา เนี่ยคนก็จะให้อาหารปลาเยอะเลยเนี่ยครับ เป็นสะพานไม้ไผ่ ร้านกาแฟหยุดเวลาคาเฟ่
มิ้น
ตั้งกล้องไม่ตั้งกล้อง น้องเอาหน่อยไหมนี่ผมลงมาตอนเย็นนะตรงสะพานตรงเนี้ยครับเมื่อเช้าผมมาแล้วรอบหนึ่งก็คือตอนประมาณสักหกหกโมงครึ่งเจ็ดโมงอ่ะ มันก็สวยอีกแบบหนึ่งตอนเช้ามันจะมีหมอกไงแต่พอมาตอนเย็นเนี่ยมันก็จะได้บรรยากาศแบบ แบบไม่มีหมอกนะแต่ว่ามันมัน มันเป็นแสงฟ้าแบบ เขียวๆสวยมาก คือมันเป็นฟ้าเหมือนตกลงมา แล้วก็จะมีเมฆหมอกบังแล้วภูเขาบังนิดๆหน่อยๆอ่ะ เออมันก็สวยอีกแบบนึง นะ เมื่อเช้าผมก็อยู่ตรงนี้แหละช่วงประมาณก่อนประมาณเจ็ดโมงอ่ะตรงสะพานร่วมใจสามัคคีตรงนี้แหละ ที่มีคนมาถ่ายรูปกันเยอะๆเนี่ยผมว่า ได้เลยฮะบรรยากาศได้เลยโอเคนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามคลิปสปันนะครับวันนี้พาเที่ยวทุกซอกทุกมุมแล้วก็ร้านอาหารบางร้านร้านกาแฟบางที่นะครับ ทุกซอกทุกมุมของสปันเลยนะครับถ้าเกิดว่าขาดเหลือตรงไหนก็ต้องขออภัยนะครับใครที่มาเที่ยวสปันแล้วก็ อย่าลืมนะครับตามรอยได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามคลิปหน้าไปไหน นะครับอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะขอบคุณมากนะครับทุกคนบ๊ายบาย